สวัสดีค่ะ จากร้านช่างธันวาซ่อมมือถือนะคะ รุ่นนี้เป็นรุ่น iPad mini 6 นะคะ อาการก็คือปุ่มกดไม่ได้นะคะ นะคะ ปุ่มที่พูดถึงเนี่ยก็คือปุ่ม นี้นะคะ ปุ่มเปิดปิดเครื่องด้านบนตรงนี้นะคะ นี่นะคะ โอเคตัวเก่าได้ทำการแกะออกมาเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่นะคะนี่เป็นปุ่มตัวเก่านะคะ นี่นะคะ ปุ่มมันช็อตนะคะ มันเลยกดไม่ได้นะคะ นี่อันนี้เป็นตัวที่เสียนะคะ หลังจากที่เอาตัวเก่าออกนะคะ เราก็จะทำการใส่ตัวใหม่เข้าไป นะคะ ตัวใหม่จะอยู่ที่ตัวเครื่องแล้วนะคะ อยู่ตรงนี้นะคะ
โอเค เดี๋ยวพี่จะให้ติดราคาดูก่อน
อันนี้เดี๋ยวมาลองทดสอบหลังจากเปลี่ยนปุ่มใหม่นะคะ ว่าสามารถใช้งานได้ไหม นี่ ลองกดนะคะ
ติดราคาให้ดูไป
นี่นะคะ อันนี้หลังจากเปลี่ยนปุ่มใหม่ไปก็จะสามารถกดได้ใช้งานได้นะคะ นี่นะคะ เสียบ่อยนะคะ พวก Samsung Oppo Vivo Huawei นะคะ หรือว่า iPad นะคะ อาจจะเกิดจากการทำตกแรงนะคะ หรือว่าของบางคนใช้งานมาหลายปีนะคะ กดแรงๆ กดบ่อยๆนะคะ มันก็ทำให้ปุ่มเนี่ยเสียได้นะคะ ทีนี้พอปุ่มเสียเนี่ยทางร้านก็สามารถ เปลี่ยนให้ได้นะคะ นี่ โอเค นี่นะคะ เดี๋ยวเช็คเครื่องต่อนะคะ นี่นะคะ ทัชสกรีนหน้าจอ ทัชสกรีนหน้าจอได้นะคะ แล้วก็สัมผัสนะคะ นี่นะคะ สัมผัส หน้าจอสัมผัสได้นะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นสีจอนะคะ นี่นะคะ แล้วก็จอตรงนี้จะมีรอยนะคะ รอยขีดข่วนค่ะ นี่นะคะ รอยขีดข่วนที่หน้าจอ แล้วก็ เช็ค True Tone นะคะ True Tone ใช้งานได้นะคะ นี่นะคะ ต่อไปชาร์จไฟนะคะ นี่ชาร์จไฟเข้านะคะ ตรงแบตเตอรี่ตรงนี้นะคะ นี่นะคะ ชาร์จไฟเข้า 1.8 นะคะ แล้วก็สัญญาณซิมขึ้น2ขีดนะคะ อันนี้เป็นซิม AIS ของทางร้านนะคะ แล้วก็ Wi-Fi นะคะ ตัว Wi-Fi ใช้งานได้นะคะ นี่นะคะ บลูทูธเปิดใช้งานได้นะคะ โอเค แล้วก็ปุ่มล็อกนะคะ นี่ ปุ่มล็อกกดได้นะคะ ต่อไปปุ่มเพิ่มเสียงปุ่มลดเสียงนะคะ ปุ่มเพิ่มเสียงกดได้ ปุ่มลดเสียงกดได้นะคะ นี่นะคะ เพิ่มเสียงได้ ลดเสียงได้นะคะ แล้วก็รหัส สแกนลายนิ้วมือนะคะสักครู่นะ
200จ่ายนะ
โอเค อันนี้สแกนลายนิ้วมือไม่ได้นะคะ
อันเนี้ยมันมีราคาบอกอยู่เห็นป่ะราคา แล้วก็เอาไปแปะ
ต่อไป
กับไอ้ป้ายราคาเดิม
จะเป็นกล้องหน้ากล้องหลังนะคะ
แปะทับไปเลยใช่ ไม่ต้องลอกออกไม่ต้องอะไรนะแปะทับเดิมไปเลย
เช็คบันทึกวิดีโอกล้องหลัง ฮัลโหลเช็คเช็คเช็คบันทึกวิดีโอกล้องหลัง ฮัลโหลเช็คเช็คเช็คบันทึกวิดีโอกล้องหลัง ฮัลโหลเช็คเช็ค
ส่วนอันไหน
กล้องหลังเนี่ยจะมีจุดดำตรงนี้นะคะนี่
ที่มันไม่มีราคาแปะ
ฝุ่นเข้านะคะ
เห็นบอกพี่ในเฟซ
ต่อไปกล้องหน้านะคะ
พี่จะพิมพ์มาให้เลยใช่ไหม
เช็คบันทึกวิดีโอกล้องหน้า ฮัลโหลเช็คเช็คเช็คบันทึกวิดีโอกล้องหน้า ฮัลโหลเช็คเช็คเช็คบันทึกวิดีโอกล้องหน้า ฮัลโหลเช็คเช็ค
ที่ไปทำเพิ่ม
นะคะ
บอกขายด้วยนะแจ้งก่อน
กล้องหน้า ฮัลโหลเช็คเช็คเช็คบันทึกวิดีโอกล้องหน้า ฮัลโหลเช็คเช็คเช็คบันทึกวิดีโอกล้องหน้า ฮัลโหลเช็คเช็ค เช็คบันทึกวิดีโอกล้องหลัง ฮัลโหลเช็คเช็คเช็คบันทึกวิดีโอกล้องหลัง ฮัลโหลเช็คเช็คเช็คบันทึกวิดีโอกล้องหลัง ฮัลโหลเช็คเช็ค
ส่วนอันไหนที
กล้องห่ลังเนี่ยจะมีจุดดำตรงนี้นะคะ
มันไม่มีราคาแปะ
ฝุ่นเข้านะคะ โอเค แฟลช
เพิ่มวะ
อันนี้แฟลชเปิดใช้งานได้นะคะ แล้วก็ต่อไปบันทึกเสียงนะคะ เช็คบันทึกเสียงฮัลโหลเช็คเช็คเช็คบันทึกเสียงได้ยินไหมฮัลโหลเช็คเช็คเช็คบันทึกเสียงฮัลโหลเช็คเช็ค เช็คบันทึกเสียงฮัลโหลเช็คเช็คเช็คบันทึกเสียงได้ยินไหมฮัลโหลเช็คเช็คเช็คบันทึกเสียงฮัลโหลเช็คเช็ค
อะไรอย่างเงี้ย
โอเคบันทึกเสียงใช้งานได้นะคะ
แต่ให้มันตรงๆหน่อยก็ได้
แล้วก็ลำโพงล่างเสียงออกนะคะ โอเคเรียบร้อยค่ะ